สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ Boonlert ก็สิมาทำกับข้าวนะจ้า มาเบิ่งนำกันนะจ้าว่า Boonlert สิเฮ็ดหยังมื้อนี้จ้า
เลือกก็สินึ่งจ้ะ มีดอกกะหล่ำ มีแครอท มีบักพริก บักพริกไอ้หวานนะจ๊ะเนาะ ก็จะนึ่งนะจ๊ะ อิหยังที่มันไอ้นี่นะ เฮาก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะ อิหยังที่มันสุกยากๆ อะพี่น้อง เฮาก็ต้องเอาลงก่อน แครอท Boonlert สิเอาจักสองสามหัว เดี๋ยวก็ต้องปอกก่อนนะจ๊ะ มักได้แครอทก็ได้ อ่ะ สี่หัวก็ได้ พริกอันนี้ Boonlert สินึ่งไปนำแล้วก็ Boonlert สิเอาออกมาตำเป็นแจ่ว มันก็เผ็ดอยู่เด้ แล้วก็สิเอาบักพริกแดงอะ พริกแดงหน่วย พริกขาวแดงเฮาน่ะ เอามานึ่งใส่กันแล้วก็สิมาตำแจ่วนะจ๊ะเนาะ อันนี้มันดีจ้ะพี่น้องนี่ เพราะว่ามันหวานเด้จ้ะพี่น้อง กะหล่ำปลี อันนี้ดีใส่ดีดี ซื้อมาจากบ้านเฮา 50 บาท เนี่ยขูดคมคม ตั้งแต่แม่มาพุ้น ให้เพิ่นเอามาให้ ใส่ผัก อันนี้ไปก่อน มันก็พริก ใส่ไปเลยจะมีอะไรก็ใส่ไป สุกเบิดนั่นแหละ ต้นหอมญี่ปุ่น จริงๆ มันเลือดมากมาก เวลานึ่งมันหวาน จากนั้นก็พริก <laughs> ใส่มะเขือเทศ อุ้ย นี่ไงมะพริก บักพริกเฮา เอามาใส่อีกเนี่ย ถ้าเราไม่ตำหมดก็ไม่เป็นไร แต่ว่าใส่นึ่งไปเลย ครั้งเดียวจบ ถ้าเฮาเป็นคนมักกินผัก เฮาก็ต้องเฮ็ดตามใจเฮานะพี่น้อง เสียบข้างนั้นบ่ได้ก็เสียบข้างนี้ตั๊ว สิยากบ่ พู้นล่ะ ผักบ่เบิดเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่ส่ำนี้แหละเนาะ ก็สตาร์ทนะจ๊ะ ไป นี่ ใส่เวลา สุกบ่สุกก็ลองเบิ่งเถอะตั๊ว
จ้าพี่น้อง ตอนแรกว่าสินึ่งปลาอยู่ทางเทิงบ้านนะจ้ะ กับผักนะ คิดไปคิดมาก็ว่ามันคาวอะนะจ้ะ Boonlert บ่มักนึ่งปลามันคาวอะนะ ก็เลยพาลงมาทางล่าง มาทอดอยู่เตาทางล่างนะจ๊ะ อากาศก็เย็นๆ นะคะพี่น้อง ปลาตัวนี้น้ำหนัก 500 กรัมนะจ๊ะ ซื้อมาอยู่สี่โตจ้ะ เป็นครั้งแรกที่ซื้อปลานิลอยู่เมืองนอกมากินนะจ๊ะพี่น้อง เขาแช่แข็งมาจ้ะ ก็เลยลองเอามาเฮ็ดเบิ่งหน้า บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อกับปลานิลจ้ะ ก็พามาทอดจ้ะข้างล่าง แม่บ้าน อากาศมันเย็น น้ำมันมันก็สิบ่ค่อยร้อนค่ะพี่น้อง ใส่น้ำมันก็บ่หลายดอกจ้ะ นี่ล่ะ
ผู้ลางคนเอาเสื่อมาให้เมีย เดี๋ยวมันล้างมือก่อน มันสกปรก เบิ่งคุณสาหาเสื้อมาให้ มันหนาวพี่น้องเนาะ
Abend, wenn die Sonne jetzt weg ist, kalt.
ไฟมันบ่แฮงพี่น้อง มันลม สิได้เอาขึ้นไปทอดตังเฮือนอยู่บ่ บนบ้าน
Boonlert ว่าปลามันสุกอะพี่น้อง เบิ่งนะ ก็ทอดโดนแฮงจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันเย็นแล้วก็มันหนาว มันลมอะนะจ้ะ ก็เลยใช้เวลาทอดโดน ก็กระเทินได้ทอดทั้งล่างแล้ว ก็เลยขี้คร้านขนขึ้นบนบ้านจ้ะ อันนี้ Boonlert ก็ตักออกแล้วนะจ้ะ เพราะว่าเบิ่งท่าทางแล้วมันสุกแล้วนะ ใส่กระดาษซับมันค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย
ปาดเบิ่งผักจากเต็มๆ จากเต็มๆ เต็มๆ ซึ้ง ซึ้ง เห็นบ่ มะเขือเทศ Boonlert ก็อันนี้คือกัน สุกคือกัน เดี๋ยว Boonlert ก็สิเตรียมตัวกิน กิน กิน เห็นบ่จ้า แปว จริงๆ พริกหยวก พริกหวานเนี่ย เฮาก็ตำได้พี่น้อง ตำเป็นแจ่วนะจ๊ะ เนี่ย มันเปื่อยแห้ง เฮาก็ตำก็ได้ วิธีที่ดีนี่ล่ะ เฮ็ดไปเลย บ่ต้องคั่ว บ่ต้องหยังยาก แล้วเฮาก็เอามาตำเลยนะพี่น้อง นี่ เห็นบ่ ลองดูซิว่ามันจะแหลกไหม ยั่วเลยพี่น้องเอ้ย นี่ เลือดน่าสิปั่นเนาะ มะนาว เลมอนนะจ๊ะ จริงๆ มะเขือเทศมันส้มแล้วเนาะ Boonlert ไปปั่นจ้ะพี่น้อง ปั่นแล้วมาใส่ครกผสม เครื่องปั่น Boonlert จ้ะ แล้วก็ปั่นกระเทียมนำ กระเทียมใส่สองหัว กระเทียมโทน นั่นล่ะ บักนาวกะเกือบหน่วยหนึ่งเนาะจ้ะ นี่แหละ ของกินวันนี้จะแซ่บไม่แซ่บ <laughs> มันยังเป็นชิ้นๆ อยู่เลยจ้า อ่ะ แล้วก็ชิม ลืมใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าแซ่บนัวนี่แหละ แซ่บนัวแซ่บเลยจ้ะพี่น้อง ใส่จักช้อนใหญ่หนึ่งนะจ๊ะ พริกเผ็ดพอดี พอดีพี่น้องเอ้ย ใส่บักพริกหวานเฮานำ เล็กกะ เล็กกะ แซ่บๆ พอแล้ว นี่ ว้าว อันนี้ก็รอให้มันเย็นแล้วใส่ตู้เย็นนะจ๊ะ ก็มาผัดนะจ๊ะพี่น้อง ผัด เฮาก็ใส่ถุงมืออยู่เนาะ กินแบบนี้ล่ะ อ่ะ ป๊าด เปื่อยคักเปื่อยแน่ เห็นไหม เนี่ยจ้ะอาหารของ Boonlert นะจ๊ะไม่มีข้าวเหนียว Boonlert ก็สิกินผักจังซี่ล่ะแล้วก็ ข้าวก่ำ
อู้เฮ็ดจังโดนกว่าสิได้กินพี่น้องเอ้ย แขกไม่ได้รับเชิญห้ามมานะ แมลงวันถ้ามันได้กินป้ามันมาโหลดพี่น้องเอ้ย จะหอนๆอยู่เนาะฮะ เฮ้ย Boonlert กะซื้อนี่มาแต่เมื่อวานเนาะ ขวดอันเนี้ย ก็ท่านได้เปิดอยู่เดี๋ยวสิให้ Andy เปิดให้ เป็นคนบ่ดื่มนะแต่ว่าหัง คิดอยากดื่มก็สิซื้อมาน่ะนะ โอ้ย วันข้าวปกติ Boonlert ก็สิสั่งข้าวถุงหนึ่งก็250กรัมเนาะ2ขีดครึ่ง ก็ครึ่งหนึ่งของ2ขีดครึ่ง ก็บ่อยากกินหลายเพราะว่าโอ้ย แขกไม่ได้รับเชิญ กะกินส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง อ้าว เห็นบ่นอ มองกินข้าว Boonlert อย่างอื่นก็ต้องกินผักก่อน วีโอมา <laughs> กินเหมือนคนแก่ เหมือนคุณยายคุณตา วีโอมาโอปา บ่แม่นว่าพอดีดอกผึกพริกเผ็ดอยู่ ก็เป็นแจ่วเนาะฮะ เผ็ดเผ็ด จริงๆพวกกับเนี่ยพวกป้าพวกไก่เอ้ยพวกไอ้กุ้ง Boonlert บ่ค่อยปานใดนะ ถ้านึ่งผักจังซี่เนี่ยโอเคอยู่ Boonlert นั่งกินผักได้เป็นกะละมังก็กินได้ โอ้ <laughs> ตกใส่ผ้ารอง แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ยมาเด้อ บ่ได้โทรไปบอกพี่จวนมากินข้าวแต่เราบ่กินเนาะเราไปกินข้างนอกล่ะ มื้อใหม่จังเฮ็ดให้เรากิน ซุปเปอร์ แซ่บแฮง เดี๋ยวต้องบอกแล้วมาตักเอาน้ำพริกนี่ไปกิน ทอดก็ต้องทอดแบบแห้งๆนะ แจ่ว มันกูดไอเดียเลยอะ หนึ่งผักหยวกจังซี่น้ำพริกหวาน บักพริกดิบ ใส่ตามที่เราต้องการ Boonlert ลืมเอาบักหัวหอมกับกระเทียม ใส่นึ่งไปนำจั่งซั้นมันก็สินิ่ม แล้วเราก็มาปั่นเนาะพี่น้อง ใส่เครื่องปั่นมันจั่งเป็นเนื้อจั่งซี้ เพราะว่าเรานึ่งมันเป็นน้ำ Boonlert ลืมคิด มันสิบ่แห้งคือเราคั่ว คั่วบักพริกดิบนะ มันบ่แห้ง มันเป็นน้ำ เราก็เลยแบบต้องปั่นเนาะพี่น้อง มันตำมันก็เป็นน้ำ ข้าวสิกินเบิดบ่บัดนี้ มันจั่งบ่คาวมือ ตั้งแต่เฮ็ดทำความสะอาดพุ้นละเนี่ย ผักเผือก บ่ได้ถอดเลยถุงมือ แต่ก็ระวังนะก้าง ก้างมันใหญ่บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง Guck mal hier. ว้าว หมักปลาพอดีพอดี ตอนแรก Boonlert ก็หิ้วรสดีมาจากบ้านเฮาเนาะ ซื้อรุ่นนี้มันแพงแฮง โคตรแพงเลย ก็เข้าใจว่าของเขานำเข้านะ ก็เลยเอามาห่อหนึ่ง ห่อละครึ่งโลประมาณ ถ้าจำบ่ผิด ห่อกลางๆ บ่ได้ใหญ่แฮง แต่ก็บ่ใส่บัดนี้ เอาไว้หมักให้ Andy เพราะว่ามันเป็นรสดีหมู รสดีไก่จั่งซี้นะ เลยเพิ่นบ่กิน ก็เลยมาได้ไอ้รสดีของเยอรมัน มีแต่ผัก เลยมาหมักกับปลา แซ่บ มันสุดยอดมาก พี่น้อง เบิดแล้วจ้ะพี่น้อง เคิ่งหนึ่ง เห็นบ่ โอเคเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่รับชม ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง กะเอาไว้เจอกัน EP หน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Boonlert แหน่เด้อจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตาม Boonlert อีหลีเลยเด้อจ้ะ เพราะว่า Boonlert ก็บ่มีหยังสิตอบแทนนะจ้ะ กราบคำว่าขอบพระคุณและสวัสดีนะคะ บ๊ายบาย